ก็รู้จัก Ensogo มาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็เป็น อ่าที่ถูกใจไว้ในแฟนเพจนะครับ ก็เห็นมีกิจกรรมดีๆมากมายก็เลยสนใจที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมครับ
เราเป็นแฟนเพจ Ensogo มาสามเดือนแล้วค่ะ ค่ะรู้จัก Ensogo มาสามเดือนค่ะ รู้จักรู้จักรู้จัก Ensogo มานานเนี่ยก็บอกตรงๆเลยค่ะว่าเพิ่งกดไลค์มาไม่นานเองค่ะ แล้วพอกดเข้ามาปุ๊บก็เห็นเห็นพอดีเลยว่ามี เเข้ามาดูหนังเรื่องลัดดาแลนด์นะคะเลยกดเข้ามา
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีนะครับ ได้รับรางวัล แม้จะเป็นตั๋วไม่ได้แบบรางวัลใหญ่นะครับ ก็รู้สึกดีที่ได้ Ensogo มีที่แบบมีคืนกำไรให้ลูกค้าได้แบบมีเกมให้ทาง สมาชิกได้เล่นนะครับ ก็อยากให้มีลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้มาดูภาพยนตร์ก่อนใครๆ เพราะว่าหนังจริงๆหนังเรื่องนี้ก็ยังไม่เข้าฉายนะคะ แต่ว่าด้วยความสัมมนาคุณจาก Ensogo ก็ทำให้ได้เข้ามาดูหนังก่อนที่คนอื่นๆจะมีโอกาสได้ดูกัน
กลัวน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะครับ
หลอนครับ
ก็มาดูนะคะ สนุกมากเลยเรื่องนี้น่ากลัวมาก กรี๊ดตลอดเรื่องเลยค่ะ
ตั้งแต่เคยดูหนังไทยมาเนี่ยหนังเรื่องนี้หลอนมาก ผมไม่เคยกรี๊ดนะผมยังต้องกรี๊ดเลย
น่ากลัวมากครับ คือแบบมันน่ากลัวมากค่ะพี่ ต้องมาดูเองค่ะ
เนี่ยทำมาได้ไงน่ากลัวขนาดนี้ <laughs> คุ้มราคาครับ
พูดจะขนลุกอยู่เลย
ไม่รู้คืนนี้กลับบ้านไงเนี่ยโอ้โหจะพูดอย่างนั้นเอง
ก็ขอเชิญชวนนะคะใครอยากจะร่วมกิจกรรมของ Ensogo ก็ติดตามได้ทาง ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเข้ามา เล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับ ติดตามกันได้นะครับที่ ensogo ดอท คอม หรือว่า Facebook เป็นแฟนเพจได้นะครับครับผม ใครยังไม่เคยร่วมกิจกรรมกับ Ensogo เชิญได้นะครับ
ถ้าอยากให้เพื่อนมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ จะได้รางวัลแบบนี้ค่ะ